เออยังบอกก็พอไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่า มันในช่วงนั้นน่ะคือมันเป็นรอยต่อพอดี
เสี้ยวหนึ่งของชีวิต
อ่ามันจะไปไม่ไปคือมันตอนนั้นมัน มันขึ้นมาแล้วอ่ะมันมันหายใจไม่ออกมันแน่น
ในตัวนี่หมดเลย
อ่ามันแน่นคือมันพูดไม่ออกแล้วคือออกได้คือน้ำตาไหลอย่างเดียว แล้วใบหน้าเนี่ยคือว่ามันไม่รับแล้วมันไม่มีสีหน้าเป็นคนแล้ว
ผมผม
ภรรยาผมแม่
ผมยังเก็บไอ้หน้าแบบนั้นอยู่เลย
ครับแม่ช่วงช่วงช่วงคืนนั้นน่ะ เขามากันทุกคนน่ะมองหน้าผมมันไม่ใช่หน้าคนแล้ว
เหรอ ทุกคนเอ่ยปาก
ครับครับ ว่าไม่ไหวแล้ว ปากต่อปากแล้วก็ไป อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว คือไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้ว
เราตายแน่ เราแย่แน่
ครับพี่ชายมันอยู่ ขุงทำงานอยู่น่ะผมโทรบอกให้ ภรรยาโทรหาพี่ชายบอกมีเวลาว่างก็มาดูเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
บอกเขาเลย
อ่าบอกก็
ต้องมาไหม
มา
คืนนั้นเหมือนกัน
ครับ
คืนนั้นรวมได้เยอะไหม
โอ้เต็มบ้านเลย เต็มบ้านเลยทั้งญาติมิตรญาติ <coughs> คนรู้จักกันแถวนั้นไป
มาดูกันนิดวันสุดท้ายกัน
ครับ ครับ เต็มบ้านเลย
คิดว่าจะได้เงินเท่าไหร่ตอนตาย
ช่วงนั้น เอ๊ะ ได้ทัก เอ๊ะจะจำไม่ได้แล้วว่า จะได้เท่าไหร่
ไม่ใช่คุณผู้ชมเราคุยกันตรงนี้เพราะว่าเพราะว่ามีการคุยกันบอกช่วงที่เป็นหนักๆนี่โอ้ไปทำประกันเต็มเลยเพราะคิดว่ากลัวว่าถ้าตัวเองตายแล้วลูกจะไม่มีคนดูแล
ครับ
อะไรต่างๆนานาจะไม่มีคนส่งเสียจะไม่อะไรไปทำประกันไว้เยอะ
ครับก็ไป ไปลงไปไปทำทำไว้ติดติดไว้
คิดว่ารวมแล้วตายปั๊บนี่ได้เท่าไหร่
ครับ ครับ
หลายตังค์อยู่
คงคงไม่เกินสองสามแสนบาท พอได้ พูดง่ายพอมีค่าทำศพก็
ดูแลลูก
เหลือเหลือไว้ให้ลูก
อือฮึ คิดอย่างนั้นเลย
ไปเรียนครับแค่นั้นนะ
ได้ข่าวว่ามีคนมากระซิบข้างๆว่าอย่าเพิ่งรีบตายก่อนสามเดือนหมายความว่าไง
ก็ไปทำครั้งสุดท้ายเนี่ยไปทำไอ้ ไอ้ฌาปนกิจ เงินล้าน
อ่ะฮะ
สองสามเดือนเขาถึงจะ
ให้ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ไอ้เงินล้านอ่ะเงินล้านหมู่บ้านอ่ะของหมู่บ้านอ่ะเออ
อ๋อของหมู่บ้านอ่ากองทุนหมู่บ้าน
เขา
ถ้าเกิดเข้า
เข้าไม้ไม่ได้ต้องสามเดือน
อายุไม่ถึงสามเดือนเนี่ย
อ่าไม่ได้
ตายไม่ได้รับ
ไม่ได้รับ เขาก็ทำให้เสร็จเขาก็บอกว่า
เขาก็เลยมาบอกอย่าเพิ่งตายนะ
เอออย่าเพิ่งตายให้เลยสามเดือนไปก่อน
เราคิดยังไงตอนนั้น
เออไม่ได้คิดอะไรผมก็คิดว่าเออผมก็
หรือคิดแค่ว่าเออจะทน
ผมก็พร้อมแล้วผมพร้อมจะพร้อมจะทำให้เขาแล้วก็พร้อมที่ว่า ไม่ได้คิดอะไรแล้ว
หมายหมายถึงว่าตัวเราเองก็บอกเดี๋ยวฉันจะทนให้ถึงให้ถึงสามเดือนให้ได้
ครับอ่าทนให้ถึง
เพราะอย่างน้อยก็จะได้เงินตรงนั้นมาช่วยดูแลบ้าง
ครับครับ
คิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้โกรธเขาเหรอเขามาบอกว่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่โกรธเลย เขาเป็นคนบอกเองบอกที่ทำเลย
พี่อย่าเพิ่งตายนะทนให้ได้สามเดือนนะเงี้ย
ที่บ้าน มา ครับ ทำที่บ้านผู้ใหญ่อะเขาบอกที่บ้านผู้ใหญ่อะทำแล้วนะวันนี้ทนได้อีกสามเดือน ถึงจะได้เงินถ้าตาย
นึกว่าจะโกรธก็เอามามาแช่งมาเลย
ครับไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่ได้โกรธอะไรเลย
ครับไม่โกรธเลย
วันนั้น รุ่งขึ้นที่บอกรวมกันมาเต็มนะรุ่งขึ้นผมไป
ครับ ครับผม
คิดอะไรบางเจอหน้าผม
ตอนนั้น ความคิดของผมอะคือ คือจะไม่รักษาไม่รักษาแล้ว
ไม่เจอหน้าผมไอ้ทีมเนี้ยมันยังไง
คือ ก็ จริงๆแล้วก็แปลก เพราะว่าอันนี้ไม่เคยไม่เคยเจอแล้วไม่เคยได้ยินด้วย
ครับ
ผมก็ไม่เคยได้ยินว่า เขามียารักษาอะไรเงี้ยผมผมไม่รู้หรอกพอดีพี่มณีเขากับน้า
น้าสาว
ครับ
ชื่ออะไร
น้าน้าทิม
น้าทีม
อ่ากับพี่มันพี่มณีครับผม
น้าทีมก็โทรมา อืมก็โทรมาว่าไง
โทรมาบอกแม่ว่า ตอนนั้นผมนอนอยู่ โทรมาบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะมี หมอมาหานา จะมีคนมารักษา ผมก็ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าทีมมาคืนตอนกลางคืนอยู่กับเราอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
เป็นคนเดียวที่ไม่ได้อยู่คืนนะ
ไม่อยู่ ครับไม่ได้อยู่
อือฮึ
ผมให้เขาไปรับแม่มาคนเดียวเพราะแม่อยู่เขาวง
อ่าฮะ
น้าไม่ได้ไป แต่ลุงเช้าเขาไป
ไปก่อน
ครับ
ไปก่อนที่จะโทรมาใช่ไหม หรือโทรมาก่อนแล้วก็ไป
ตอนตอนคืนก็ไม่ได้ไปหรอกพอเช้าเขาโทรไปเขามาพร้อมกับ
อ่าฮะ อ่ามาพร้อมทีมอ่า
ครับมาพร้อมทีม
เขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยรักษา
ครับผมครับ
แล้วเราคิดยังไง
แล้วแม่เขา ผมไม่ได้คิดอะไรแล้วผมก็มันไม่มีทางแล้วคือมันไม่มีทางรักษาแล้วโรคนี้
เราคิดอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่หายแล้ว
ครับเออมันไงมันก็ไม่หายแม่ก็ยังปฏิเสธไปว่าไม่ต้องมาหรอก
อืม
เขาก็กลัวจะเสียเงินเสียทองด้วยเพราะว่ามันไม่มีจะเสียอีกแล้ว
หมดแล้ว
ครับหมดแล้วตอนนี้มันก็สละได้อย่างเดียวคือยอม ผมสละตัวผมเองแล้วว่าผมยอมผมไม่รักษาแล้ว
จะไม่เสียเงินแล้วจะได้เงินอย่างเดียว
จะ อ่าจะไม่รัก
ไอ้จากชีวิตเราเนี่ยนะ
ครับ จะไม่ไม่รักษาแล้ว
ถ้าเราตายนี่ได้ตังค์
ครับ
ถ้าเราอยู่นี่ไม่มีตังค์เสีย
ครับ
คิดยังไง
ก็ยอมยอมเลยว่า ไม่รักษาแล้ว ทีนี้แม่เขาพอดีเขาก็เหมือน บุญกุศลส่งเนี่ย
ครับ
ครับผมก็เชื่อเหมือนกันนะ ไอ้คนไม่ตายยังไงมันก็ไม่ตาย
<laughs>
<laughs> คนจะหายยังไงมันก็หาย
เป็นได้ก็หายได้เน่เน่เน่แฟนเขาพูดไว้เป็นได้ก็หายได้ก็ใช้ใจชัยมาเป็นยังไงบ้างเวลาใช้
ครับ
ฤทธิ์สำแดงออกมาเป็นไง
โอ้ยฤทธิ์เดชน่ากลัวสองสามวันแรก
นะฮะ
ฤทธิ์เดช
เป็นไงที่น่ากลัวบอกไปบ้างคนที่เขาใช้จะได้ทน
โอ้ย คือมัน เพราะว่าแต่ ยังว่านะแต่ก็คนที่เป็นเนี่ย
ครับ
อาจจะเจ็บปวดหน่อยช่วงแรกๆ
อือฮึ
แต่ก็ต้องทน ในตอนนี้ที่เขาเป็นเป็นกันนะที่ผมไม่แนะนำเขาเขาก็บอกเขาแบบนี้แหละเพราะว่าผมเคยปวดเคยเจ็บมาก่อน
ใช่
เจ็บปวดเวลาทานทานไอเนี่ยไอเครื่องดื่มใจชัยเนี่ย
ครับผม
ปวด แต่ต้องทนมันจะไซคล้ายๆว่าไซให้ลวกร่างกายแล้วปวดเมื่อยปวด
ไปแคละไปแคะไปเกาอะไรออกใช่ไหม
ล้าไปหมดเลย บางคน เอ้ยเอายาอะไรเอาอะไรมาให้กินทนไม่ไหวหยุดอะไรเงี้ยคือต้องทน
อืม
คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไอเราก็ทน
ต้องทนต้องทน
และไอ้แผลไอ้เผลอไอ้ที่ทาไปอะไรไปเกิดอะไรให้เราเห็นแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาเนี่ยมันเพราะอะไร
สองสามวันแรกก็ มันแบบว่ามันหล่อนออกอะ
ไอ้ที่มันเคยเป็น
ครับที่เคยเป็นมันจะหล่อนเป็นแผ่นนะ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 
ที่เป็นแผ่นๆที่เราดึงกันนะนะอ่าเข้าเหรียญบาทน่ะ
ทีนี้เราไม่ ทีนี้เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดึงมันออกละทีนี้มันจะ แบบคล้ายๆว่ามันจะ
กระเทาะ
อ่าลองหล่อนออกมาฟูออกมาแบบเรามีรูเอาเล็บไปแค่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 แล้วมันจะ
อ่า หลุดเอง
หลุดเองอ่ะแบบนั้นอ่ะคือเราไม่ต้องไปดึงเหมือนเมื่อก่อนละเพราะเมื่อก่อนเราผมส่วนมากผมจะดึง ดึงจนเลือดออกอ่ะ
ดึง เลือดออกแผลอักเสบเน่าเลย
เลือดออก ครับ อ่าแผลอักเสบ
อือฮึ
นี่มันพอเป็นวงปุ๊บมันก็พองฟอคล้ายๆฟอ
อ่าฮะ
ข้างในมีลมแบบเนี้ยนะ
เราก็เคลียร์
พอเคลียร์ออกปุ๊บข้างในก็แดงเป็นวงเป็นวง
ไม่เป็นแผล
ไม่ เป็นวงเป็นวงเป็นวง
อ่าฮะ
แล้วก็จะแดง แดงจนมาดำละ
มันแดงจะมาดำแล้ว
ดำละถ้าแดงนี่ ยังไม่ค่อยดีขึ้น
พอดำนี่หาละตรงนั้น
ครับ เพราะว่ามันผมเป็นข้างในด้วย
ดูแลตัวเองมานานแค่ไหนกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรักไทยพวกใจชัยพวกเขาเคยแดงก็ข้าง
ตั้งแต่เริ่มมานี่ เอ่อตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด มีนาปีที่แล้ว
ครับ
จน เนี่ยถึงเนี่ยสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนแล้ว
ครับสิบเอ็ดเดือน
เรียกได้ว่าความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงตอนนี้ กลับมาเหมือนเดิมไหม
ตอนนี้
กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ให้เหลือสักว่าสักยี่สิบพอ
กลับมาแปดสิบ
กลับมาแปดสิบคือมันทำได้อะไรหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้คือ กลัวอย่างเดียวคือพยายามหลีกเลี่ยงของแสลง